ใหม่ ดาวิกา ไปร่วมงานที่อเมริกา ต้องบอกเลยว่าเป็นนางเอกสาวสวยสุดฮอตแห่งยุคสำหรับนางเอกสาวใหม่ดาวิกาโฮเน่ เพราะมีผลงานปังๆออกมาให้ติดตามกันตลอด ผลงานที่เพิ่งจบไปอย่างวันทอง ก็ทำแฟนๆชื่นชมฝีมือการแสดง และยกให้เป็นอีกหนึ่งนักแสดงเจ้าบทบาทเลย ซึ่งต้องบอกเลยว่า นอกจากในจอจะปังแล้ว นอกจอก็ปังไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ เพราะมักจะมีภาพความสวยปังออกมาให้ติดตามกันตลอด ซึ่งสาวคนนี้ก็เป็นอีกคนที่ชอบดูแลตัวเอง และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ไม่ว่าจะตอนไหนก็มีหุ่นที่เป๊ะสุดๆ และนอกจากจะมีหุ่นที่เป๊ะแล้วก็ยังเป็นเจ้าแม่ เอล เอส ด้วยล่ะ เพราะเอวเล็กมาก ล่าสุดก็ได้เดินทางไปร่วมงานแฟชั่น ลอสแอนเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา ในฐานะ Friend of Gucci งานนี้เจ้าตัวก็มาในลุคสดใสแถมยังโชว์ เอล เอส ของตัวเอง ทำเอาหลายคนร้องว้าวเลยล่ะค่ะ เพราะลุคนี้เอวเล็กจนหลายคนตะลึง เอาเป็นว่าลุคออกงานล่าสุดของเจ้าตัวจะจึ้งมากขนาดไหนไปชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะ